When I need you, I just close my eyes and I'm with you. And all that I so wanna give you.
อาหารช้างป่าภูหลวงอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับก็ เป็นโครงการที่ จัดตั้งขึ้นโดย พระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถครับซึ่งดำริให้ มีการสร้าง พื้นที่ในการที่จะ สร้างแหล่งน้ำแหล่งอาหารให้กับช้างป่าภูหลวง นะครับ แล้วก็ท่านทรงให้ปลูกพืชอาหารเสริมพวก ไม่ว่าจะเป็นไผ่พวก กระบอก เป็นการปลูกป่าไปด้วยสร้างแหล่งอาหารไปด้วยนะครับแล้วทำเช็คแดมทำฝาย นะครับ ก็จะถึงเกิดเป็นพื้นที่ตรงนี้มาก็โครงการเริ่มแรกก็ตั้งแต่เมื่อ ปีพ.ศ. 2541 นะครับตอนนี้ก็ดำเนินมาทั้งหมด7 ปีนะครับรวมกันมา7 ปีแล้ว สำหรับพื้นที่ตรงนี้นอกจาก กิจกรรมที่ทำ ก็จะมีเรื่องของการเฝ้าระวังช้างป่าไม่ให้ลงไปกิน พืชไร่ของชาวบ้านนะครับแล้วก็ นอกจากนั้นก็ยังมีการสร้างรั้วไฟฟ้านะครับซึ่งเป็น รั้วไฟฟ้าซึ่งใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับควบคุมด้วย ระบบ แปลงไฟเป็น 6,000 โวลต์นะครับเป็นกระแสไฟฟ้าแรงผลักซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์ป่า นะครับก็จะเป็นการสร้างแนวรั้วที่ถาวรด้วยนะครับ ผลการดำเนินการก็ทำให้ช้างป่าเนี่ย ไม่ลงไป กิน พืชไร่ของชาวบ้านเหมือนเช่นเคยนะครับก็เป็นการ แก้ปัญหาได้เกือบจะว่าได้ว่า 100% นะครับ พอหลังจากนั้นโครงการก็ นอกจากการเฝ้าระวัง ก็ยังมีการ ทำข้อมูลนะครับเชิงวิจัยในเรื่องของจำนวนประชากรช้างป่านะครับ แล้วก็ในเรื่องของแฟ้มประวัติช้างนะครับไม่ว่าจะเป็น จำนวนช้างที่อาศัยอยู่ในบริเวณโครงการฟื้นฟูอาหารช้างนี้นะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็น ซาก ช้างป่าที่นะครับเสียชีวิตเนื่องจาก แท้งลูกนะครับอาการแท้งลูกอาจจะเป็นอุบัติเหตุนะครับทำให้เขาเนี่ยเสียชีวิตลง นะครับซึ่งจะเห็นว่ามี กองกระดูกซึ่งเป็นกระดูกเล็กๆนะครับเป็น ช้างน้อยที่อยู่ในท้องแม่นะครับ ตัวนี้เป็นช้างที่อยู่ในวัย40 ปีนะครับ 40 ปี ซึ่งเราก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ช้างเพื่อให้เยาวชนนะครับ เพื่อให้เด็กๆได้ดูว่าโครงสร้างสรีระของช้างเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีเรื่องของนิทรรศการนะครับ เพื่อเวลาเด็กมาเข้าแคมป์หรือเข้าค่ายเนี่ยก็จะได้ดูไปด้วยนะครับ
คาดว่าช้างในภูหลวงปัจจุบันนี้มีประมาณกี่ตัว
จากข้อมูลล่าสุดนะครับของ กองทุนสัตว์ป่าโลกสากลหรือ WWF เนี่ยทำไว้นะครับเมื่อปีพ.ศ. 2538 นะครับก็ประมาณ 70-80 ตัวนะครับแต่ของเรายังไม่เสร็จในเรื่องของรายงานนะครับก็ตอนนี้ก็ทำได้ประมาณ 45 ตัวแล้วนะครับเกือบจะครึ่งแล้วนะครับ คิดว่า จำนวนประชากรช้างคง มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่เป็นห่วงในเรื่องของพื้นที่ป่าที่มันลดน้อยลง เนื่องจากการบุกรุก แผ้วถางทำไร่
I never knew there was so much love keeping me warm night and day. Miles and miles of empty space in between us. A telephone can take the
เป็น นะครับเราเก็บตัวอย่างกองมูลนะครับหรือว่ากองมูลสัตว์มูลช้างเนี่ย ซึ่งจะสังเกตว่าจะมีเส้นใย นะครับเส้นใยเป็นไฟเบอร์ที่ช้างกินเข้าไปนะครับเป็นเส้นใยของพืช นะครับคือว่าช้างเนี่ยไม่สามารถที่จะย่อยได้ละเอียดนะครับไม่เหมือนวัวเหมือนควายเพราะช้างมีเป็นสัตว์ที่มีกระเพาะเดียว นะครับเส้นใยเขาจึงเห็นว่าสามารถแยกได้เลยว่าเป็นพืชอะไรที่เขากินเข้าไปอย่างเช่นที่ผมจับอยู่นี่นะครับเป็นเส้นใยของ